สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอาจารย์วราอีกแล้วนะคะ กับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ดวงชะตานะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ การงานการเงินนะคะ ความรักหรือว่ามีปัญหาอะไรที่จะต้องระมัดระวังหรือเปล่าค่ะ ก็อาจารย์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามอาจารย์นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะได้เริ่มทำคลิปไม่นานเท่านั้นเอง แต่ก็มีคนมาติดตามอาจารย์พอสมควรเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี้จะเป็นสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมาดูกันค่ะ ในเดือนกันยายนเป็นยังไงบ้างเนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนกันยายนคุณจะมีโชค มีลาภก้อนใหญ่นะ มีลาภก้อนใหญ่ มีเงินก้อนโตเข้ามานะคะ มีโชคแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ยิ้มรับเดือนกันยายนได้เลย ถ้าในเดือนสิงหาคมเนี่ย ยังรู้สึกว่ามีอะไรติดขัดอยู่สะดุดอยู่นะคะ ขอให้มีพลังมีกำลังใจนะคะ เพราะว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็น เริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภแล้วก็ อะไรที่เราได้ลงทุนลงแรงอะไรไปนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมานั่นเองค่ะ ในเรื่องของการงานนะอาจารย์ก็เห็นว่ามันมีปัญหานะคะอยู่นะคะ มีอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจนะคะ มีลักษณะของการที่เหมือนเราจะต้อง ปิด กิจการลง หยุดการทำงานนั้นๆลง หรือ และเพื่อที่จะตัดสินใจไปทำอะไรใหม่ๆ หรือไปเริ่มต้นใหม่ หรือ เหมือนกับว่าไปลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือคิดที่จะทิ้งสิ่งเก่าไปทำสิ่งใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามันมีลักษณะของรอยต่ออยู่นะคะ ที่เราจะต้องตัดสินใจนั่นเองนะคะ ซึ่ง อาจารย์ก็ต้องให้กำลังใจไปนะคะว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในเดือนกันยายนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงอันนี้มันจะทำให้คือมันมีลักษณะของการที่แบบทำให้เราลำบากใจในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวารนะ ขึ้นมาก็ดีนะคะลูกน้องนะคะ หรือว่าคนเพื่อนร่วมงานหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะในที่ทำงานสังคมในที่ทำงานนะคะ มันมีความอึดอัดใจนะถ้าไม่ได้ย้ายที่ไม่ได้ ปิดกิจการหรือว่าย้ายงานหรือว่าลาออกจากงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันมีความอึดอัดใจ มันมีความไม่สบายใจนะคะ มีความ หวาดระแวงหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะแสดงว่าในเดือนกันยายนเนี่ยมันเป็นอยู่ในช่วงของการคิดตัดสินใจนะคะถ้าทำงานประจำเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้เลยส่วนถ้าเกิดว่าทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการลงทุนส่วนตัวเนี่ยมันเหมือนมันจะต้องคิดตัดสินใจว่าเราจะต้อง ดำเนินการหรือว่าทำอะไรต่อนะคะเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องพัฒนาเหมือนกับว่าเราหยุดสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราจะต้องพัฒนาว่าเราจะต้องไปทำอะไรอาจจะต้องไปเปลี่ยนวิธีการนะวิธีการขายนะคะการตลาดใหม่นะคะอย่างเช่นไปทำ delivery ส่งออนไลน์หรือต้องทำหน้าเพจ Facebook หรือว่าทำโฆษณายิงแอดอะไรประมาณนี้คล้ายๆว่ามันมีจุดเปลี่ยนอยู่นะคะซึ่งมันทำให้สิ่งเดิมสิ่งที่เราทำอยู่มันชะงักมันสะดุดหยุดลงนะคือในเดือนกันยายนเนี่ยอาจารย์เห็นว่า มันจะ มีปัญหาในเรื่องของการหน้าที่การงานแน่นอนนะคะนั่นคือลักษณะของการงานนะคะในเดือนกันยายนที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ไพ่เนี่ยเตือนในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะมีอะไรก็คุยปรึกษาหารือกันนะคะเพราะว่ามีลักษณะของการหนึ่งนะคะทะเลาะเบาะแว้งนะคะความไม่เข้าใจกันความเข้าใจผิดความหวาดระแวงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็2ก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของปวดหัวไมเกรนนะคะเรื่องของความเครียดนะคะเรื่องของสมอง นะคะอยู่ในส่วนบนนี้นะคะแล้วก็ การตกจากที่สูงการลื่นหกล้มนะคะอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนั่นเองของคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะมันจะมีลักษณะของการเงินที่จะต้องจ่ายออกไปฉับพลันมากกว่านะคะแต่ว่าเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้เสียมากแต่มีลักษณะของการที่เราจะต้องใช้เงินออกไปเป็นจำนวนเงินก้อนนะคะ ออกไปแบบฉับพลันกับครอบครัวนะเป็นรายจ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดคิดคือไม่เคยอยู่ใน list มันอาจจะมีโอกาสที่จะต้อง เสียออกไปนะคะอาจารย์ก็ต้องเตือนในเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คาดคิดและเราไม่ได้แผนไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะในเดือนสิงหาคมเมื่อเรารู้ดวงก่อนแล้วเนาะเราก็จะได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวนะคะสำหรับในเดือนกันยายนเนี่ยเราจะได้management หรือว่าในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะให้ รับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันแบบไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะมันมีโอกาสนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องของ การสูญหายของเงินเงินสูญหายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือมีญาติพี่น้องนะคะก็คือครอบครัวเพราะมันจะเสียหายไปกับครอบครัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรเข้ามาขอยืมเงินเนาะมันก็จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องบอกว่าโอเคเรารู้ดวงแล้วเนาะเราก็ไป วางแผนล่วงหน้านะคะถ้าเกิดสมมติว่าในเรื่องของการ มีคนมาขอยืมเงินเราก็จะได้วางแผนไปได้ถูกว่าเราจะต้องพูดยังไงหรือว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องทำยังไงต่อไปเป็นต้นนะคะในเรื่องของ แต่ไพ่คุมนะคะไพ่คุมเนี่ยเป็นไพ่ The Lover นะเรียกว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่ ไม่ได้มีแบบหนักหนามากนักนะคะมันก็ยังจะผ่านไปได้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์สิ่งที่เตือนนะคะอาจารย์ก็อยากให้เอาไประมัดระวังนะคะอะไรที่เราสามารถที่จะหยิบมานะคะแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขป้องกันเนาะก็อยากให้เอามาลองทำดูนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นลักษณะแบบนี้ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกแบบเหมือนหงุดหงิดเล็กน้อยด้วยนะคนเกิดวันจันทร์จะรู้สึกแบบหงุดหงิด อารมณ์แบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเอาแต่ใจด้วยนะคะเหมือนเราแบบว่าอยากจะไอ้นั่นอยากจะไอ้นี่ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้เหมือนงอแงนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปลงกับคู่ครองเนาะ <laughs> เพราะว่า ในเมื่อไพ่ขึ้นเนาะอาจารย์ก็เตือนไปนะคะเราจะได้เอาไประมัดระวังนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ก็บอกว่า ช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยหวานเนาะเหมือนกับว่าอาจจะแบบมัวแต่เครียดนะคะอย่างที่ทำนายไปแล้วมีความเครียดสะสมนะคะ มีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ ไม่ดีเลยนะคะแล้วก็โรคระบาดโควิด -19 นะคะก็ไพ่เนี่ยขึ้นเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ยนะคะมีความลักษณะที่เราไม่ค่อยหวานกันเนาะไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันนะคะแล้วมันก็จะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งความเข้าใจผิดความหวาดระแวงความไม่เข้าใจกันนะคะจริงๆไพ่ความรักนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจารย์ก็อยากจะให้พลังแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะไพ่มันออกมาในลักษณะที่เหมือนกับว่าเรามีอยากจะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปจะเลิกดีหรือไม่เลิกดี จะคบต่อ หรือพอแค่นี้อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะเหมือนกับว่ามันมาอยู่ในจุดที่พอแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไพ่ยังบอกว่า อาจจะใช้เวลาอีกสักพัก นะในการตัดสินใจในเมื่อไพ่มันขึ้นมาแล้วนะคะแสดงว่ามีความคิดแล้ว คนที่เกิดวันจันทร์มีความคิดแบบนี้แล้วนะคะเหมือนไม่ใช่แฟนเหมือนแค่เป็นเพื่อนเป็นแบบแค่เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่า ไพ่คุมในเดือนกันยายังดีอยู่นะคะคล้ายๆกับว่าดูไปก่อนยังไม่ได้ตัดสินใจแต่อยู่ในช่วงมีความคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สำหรับคู่ครองที่เป็น คู่สมรสหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะ อารมณ์ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ อาจารย์แนะนำว่าสำหรับคนที่เป็นครอบครัวนะคะก็อยากจะให้มีการ คุยกันปรับความเข้าใจนะคะอะไรที่มันติดอยู่ในใจเราเนาะแบบเราหงุดหงิดเราเครียดอะไรอะไรเงี้ยอาจารย์ก็อยากจะให้พูดคุยนะคะพูดคุยระบายหรือว่าปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ไม่เป็นสาเหตุของการที่จะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าปัญหาครอบครัวต่อไปนั่นเองนะคะ ค่อยๆคิดไตร่ตรองเหตุผลหรือว่า อะไรต่างๆดูนะคะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะก็มีประมาณนี้นะคะ อะไรที่ดีเนาะอาจารย์ก็ให้พลังบวกไปก่อนแล้วเนาะว่าเราจะมีโชคนะคะ แล้วก็สิ่งที่เตือนนะคะ ก็เอาไประมัดระวังกันนะคะ ก็หวังว่าในเดือนกันยายนคนที่เกิดวันจันทร์จะมีความสุขทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์วราด้วยนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับการวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราเนี่ยอาจารย์จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาให้คนเกิดนะคะ ทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เป็นประจำทุกเดือนเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะในทุกๆเดือนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย